Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปแรกครับที่พี่จะมาสอนน้องในเรื่องจำนวนเชิงซ้อนเนาะหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราจบเวกเตอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปรียบเสมือนถึงครึ่งทางของเนื้อหามปลายแล้วเนาะเมื่อเรามาขึ้นจำนวนเชิงซ้อนทุกคน ถ้าใครนะครับที่ยังไม่มีเอกสารนะครับ พี่ก็อนุญาตให้ stop ไลฟ์นี้หรือวิดีโอนี้ครับเพื่อไปดาวน์โหลดเอกสารได้เลย ถ้าน้องใน YouTube นะครับก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ข้างล่างครับ ถ้าน้องใน Facebook ดาวน์โหลดที่ลิงก์ข้างบนได้เลยครับดาวน์โหลดเอกสารเสร็จแล้วเพื่อมาเรียนไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคนวันนี้ไปลุยกันครับ อ่ะพี่ขอเปิดกระดานขึ้นมาทุกคนนะครับวันนี้เนื้อหาจะเป็นจำนวนเชิงซ้อน วันนี้วันแรกของเชิงซ้อนเอาเบาๆเอาชิวๆก่อน ให้น้องมารู้จักจำนวนจินตภาพครับหรือจำนวนที่เรามโนมันขึ้นมานะครับว่าจำนวนจินตภาพเนี่ยมันคืออะไรนะครับ โอเคนะครับจำนวนจินตภาพครับมาดูก่อนนะครับเขาบอกว่าถ้า x เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะครับ x เป็นจำนวนจริงเนาะนะครับ x เป็นจำนวนจริง และ x น้อยกว่าศูนย์ก็คือเป็นเลขลบจริงไหมครับ เราจะเรียกว่ารากที่ x เนี่ยว่าจำนวนจินตภาพครับปกติแล้ว square root เนี่ยตัวเลขข้างในมันจะต้องเป็นบวกจริงไหมเราเรียนมันตั้งแต่มต้นจริงไหมครับในใน square root ติดลบไม่ได้ทีนี้พอเป็นจำนวนจินตภาพทุกคนเป็นเชิงซ้อน เหมือนกับว่าเราเปิดอีกโลกหนึ่งเหมือนกับว่าเราไปอีกดาวหนึ่งไม่ใช่แค่ดาวโลกและดาวโลกเปรียบเสมือนจำนวนจริงแต่พอพอเป็นเชิงซ้อนปุ๊บมันคืออีกดาวหนึ่งที่เสมือนคล้ายคลึงกับโลกแต่มันใหญ่กว่ามันมีมุมมองได้กว้างกว่านะครับพี่เรียกมันว่าเป็นโลกแบบนี้เพื่อเปรียบเทียบเห็นภาพง่ายๆแล้วกันเนาะนะครับอ่ะแบบนี้ครับเรียกตัวเลขที่มันติดลบใน root เนี่ยว่าจำนวนจินตภาพโอเคปะตัวอย่างเช่นนี่ไง รากที่สองของลบหนึ่งเห็นไหม root ลบสอง root ลบสาม root ลบสี่เป็นต้นโอเคปะเห็นไหมครับ จำนวนเชิงซ้อนมันมันตรงที่ทุกคนใน root มันติดลบนี่แหละ เออมันเริ่มมีไอเดียมีไอเดียใหม่ๆแปลกๆขึ้นมาเนาะเรียกมันว่าจำนวนจินตภาพเนาะนะครับ โอเคปะจำนวนจินตภาพคือข้างในติด square root โอเคปะ ข้างในติด square root ที่ติดลบเออเป็นเลขลบที่ติด square root อ่าพูดง่ายๆแบบนี้นะครับเออเดี๋ยวยิ่งพูดยิ่งงงเอาแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> อ่าแล้วเรียกว่า root ลบหนึ่งครับว่าหนึ่งหน่วยจินตภาพเขียนแทนด้วย i ทุกคนอ่ามาแล้วครับ i อันนี้คือที่มาเนาะของของจำนวนจินตภาพเขียนแทนด้วย i ฉะนั้นในหัวข้อนี้ในเรื่องจำนวนจินตภาพถ้าไปเจอ i เมื่อไหร่ให้เราให้น้องเข้าใจไว้ว่ามันคือ root ลบหนึ่งโอเคปะตัวอย่างเช่นครับเห็นไหมตัวอย่างอันนี้นะครับรากที่รากที่สองของลบหนึ่งก็คือ i เห็นไหมงั้นรากที่สองของลบสองคือ root สอง i โอเคปะเออรากที่สามของ ลบสามคือ root สาม i โอเคป่ะพูดง่ายๆเอา e ลบหนึ่งออกมาข้างนอก root และใส่เปลี่ยนให้เป็น i โอเคป่ะเออหรือถ้าเป็นรากที่สองของลบสี่ก็กลายเป็น สอง i เพราะว่าถอด root สี่ได้สองเนาะส่วนอีกลบหนึ่งก็ดึงออกมาให้มันเป็น i โอเคไหมโอเคเนาะนะครับอันนี้คือจำนวนจินตภาพนะครับเราแทนมันด้วย i โอเคไหมนะครับ i คือหนึ่งหน่วยจินตภาพนั่นเองนะครับก็คือ root ลบหนึ่งนะครับ นี่เรื่องของ i นะเรื่องของ i เรื่องของฉันนะครับ <laughs> โอเคเรื่องของ i นะครับเขาบอกว่าถ้า i กำลัง n เนี่ยมันจะมีค่าเป็น i ครับเมื่อเมื่อสี่หาร n แล้วเหลือเศษหนึ่งทุกคน สี่หาร n เหลือเศษหนึ่งโอเคไหม และ i กำลัง n จะมีค่าเป็นลบหนึ่งครับเมื่อเมื่ออะไรครับสี่ไปหาร n แล้วเนี่ยเหลือเศษสองทุกคนนะพี่ขอไฮไลท์คนละสีนะครับ i กำลัง n มีค่ากับลบ i เมื่อสี่ไปหาร n แล้วเนี่ย เท่ากับสามเหลือเศษสามนะครับและ i กำลัง n จะมีค่าเท่ากับหนึ่งครับเมื่อนะครับเมื่อเมื่อ สี่เนี่ยไปหารกับ n แล้วเหลือเศษศูนย์หรือหารลงตัวนั่นเอง โอเคปะพูดง่ายๆถ้าเอา เราอยากจะรู้ว่า i กำลัง n เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ให้เอาเลขสี่ไปหารเลขชี้กำลังจริงปะเหลือเศษหนึ่งก็ได้ได้ i ก็ i เหมือน i กำลังหนึ่งก็ได้ i ใช่ไหมครับเหลือเศษสองก็กลายเป็นเท่าไหร่ ลบหนึ่งโอเคปะเหลือเศษสามก็ลบ i เหลือเศษลงตัวหารลงตัวก็อะไรครับเหลือเศษสี่หรือหารลงตัวนั่นเองเนาะก็ได้หนึ่งโอเคปะฉะนั้นทุกคนเราจะเห็นว่าถ้านะครับเราจับ i กำลัง n บวก i กำลัง n บวกหนึ่งบวก i กำลัง n บวกสองบวก i กำลัง n บวกสามมันย่อมมีค่าเท่ากับศูนย์จริงปะอีตรงนี้สำคัญทุกคนมันย่อมมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ ตึง จริงปะเพราะนี่ไงทุกคน จับ i นะครับบวกหนึ่งบวกลบ i บวกลบหนึ่งมันย่อมเป็นศูนย์ เพราะอะไรครับเพราะถ้า n เนี่ยตอนนี้ n เราไม่รู้เป็นเลขอะไรจริงไหม อาจจะหารด้วยสี่ลงตัวหรือสี่เหลือเศษหนึ่ง สี่เหลือเศษสอง สี่เหลือเศษสาม จับกลุ่มทีละสี่บวกกันยุบเป็นศูนย์ได้โอเคป่ะอันนี้คือทริคเล็กๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ i นะครับโอเคเนาะโอเคเนาะนะครับทีนี้มาฝึกพลังยุทธเลยทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาทุกคน รู้แล้วนะครับ ว่าเมื่อกี้นี้ i ยกกำลัง n แต่ละเลข n เป็นเลขอะไรก็แล้วแต่รู้แล้วว่าจะเหลือได้เท่าไหร่จริงไหมครับโดยการเอาสี่ไปหาเลขชี้กำลังนะครับงั้นก็มาดูก่อนข้อที่หนึ่ง i กำลังห้าครับเราก็มาดูดิเอ๊ะสี่เนี่ยไปหารห้าเหลือเศษอะไรครับเหลือเศษหนึ่งเมื่อเหลือเศษหนึ่งปุ๊บย่อมได้อะไรครับ i จริงปะข้อสองครับ i กำลังหก หกหารด้วยสี่เหลือเศษอะไรครับเหลือเศษสองงั้นย่อมได้ลบหนึ่งอ่า โอเคปะไปดูต่อทุกคน i กำลังยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหารด้วยสี่เหลือเศษหนึ่งงั้นย่อมได้อะไรครับ i ปะ i นะ อ่า เจ็ดสิบห้าหารสี่เหลือเศษอะไรครับ อ่ะถ้าใครยังไม่คล่องหารพี่อนุญาตตั้งหารไปเลยครับ <laughs> สี่ หนึ่ง สี่อ่ะเจ็ดลบสี่เหลือสามทดดึงห้าลงมาเจ็ดไอ้สี่อะไรครับสี่ แปด สาม สองเหลือเศษอะไรครับเหลือเศษสามเหลือเศษสามได้ลบ i ทุกคนติ้ง โอเคปะโอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะต่อไปหนึ่งสองห้าศูนย์นะครับหารด้วยสี่เหลือเศษอะไรครับหนึ่งสองห้าศูนย์อ่ะถ้าไม่ไม่คุ้น ตั้งหารทุกคนเออพี่อนุญาตให้ตั้งหารนะครับไม่ต้องทะลึ่งเอา i ไปคูณ i คนนึงคูณ i นะครับไม่ไม่ไม่เอานะเออพี่ลืมบอกไปอีกนิดนึง i กำลังสองมีค่าเป็นอะไรแน่ๆลบหนึ่งแน่ๆอ่าบอกนิดนึงนะเออ i กำลังสองมีค่าลบหนึ่ง นะครับโอเคป่ะเพราะว่ายังไงเลขชี้กำลังเป็นอะไรครับเป็นสอง สี่ไปหารสองเหลือเศษสองแน่นอนก็ได้ลบหนึ่งเห็นไหมงั้น i กำลังสองเป็นลบหนึ่งอันนี้จำไว้เผื่อเผื่อเอาไปใช้นะครับ ทีนี้ i กำลังหนึ่งสองห้าศูนย์เอาหนึ่งสองห้าศูนย์มาหารด้วยสี่ทุกคนหารหน่อย หารสี่ สี่ สาม สิบสองดึงห้าลงมาสี่ หนึ่ง สี่เป็นสิบ สี่ สอง แปดเหลือเศษสองเหลือเศษสองก็ได้อะไรครับลบอะไรครับลบหนึ่งอ่าลบหนึ่งนะครับ โอเคป่ะโอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะข้อที่หกเริ่ม advance ทุกคนเป็น i ไม่ใช่ ไม่ใช่คูณด้วยไม่ใช่บวกด้วยเป็นคูณกันหมดเลยทุกคนข้อหกทำไงดี ทุกคนครับถ้าคูณกันฐานเหมือนกันไหมฐานเหมือนกันคือ i ทุกคนเห็นไหม ใช่ไหมฐานเหมือนกันฐานเป็น i อ่ะ งั้นคูณกันคุณสมบัติเลขยกกำลังจับเลขชี้กำลังมาบวกกันจริงไหมงั้นตอนนี้เราได้อะไรครับ i ยกกำลังหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไปเรื่อยๆจนถึง สองพัน ทุกคน เออแล้วหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยๆจนถึง สองพัน เนี่ย มันบวกกันมีค่าเท่าเท่าไหร่อะ ต้นครับไม่ต้องทะลึ่งเอาไปบวกหนึ่งเอาหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไม่เอานะครับพี่เคยสอนไปแล้วนะครับการบวกเลขให้เร็วนะครับให้น้องจับคู่นะเอาหนึ่งจับคู่กับตัวสุดท้ายจริงไหมคือ สองพัน ใช่ไหมครับแล้วเอาสองจับคู่กับตัวก่อนอันนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวจะรวมกันได้ สองพันหนึ่ง แต่ละคู่จะเป็น สองพันหนึ่ง หมดเลยใช่ไหมครับแล้วมี สองพันหนึ่ง อยู่กี่คู่เราก็ดูดิว่าเลขหนึ่งถึง สองพัน มีทั้งหมด สองพัน ตัวสองเลข สองพัน ตัวจับคู่กันต้องมีพันคู่โอเคงั้นผลบวกจะกลายเป็น หนึ่งพัน เนาะอ่า หนึ่งพัน คูณกับ สองพันหนึ่งร้อย แล้วไม่ต้องคูณเลขต่อนะ ตัวนี้ ดูตัวนี้ทั้งชุดเลยหารด้วยสี่เหลือเศษเท่าไหร่ สังเกต หนึ่งพัน เนี่ยหารด้วยสี่ลงตัวไหม ลงตัวจริงปะ อ่ะพี่ขอไฮไลท์นะครับ อีตัวนี้หารด้วยสี่ลงตัวทุกคน จริงปะไม่ต้องไปอุตริคูณนะครับ เสียเวลานะอันนี้หารด้วยสี่ลงตัวนะ อ่าหารด้วย สี่ลงตัวนะครับ โอเคปะหารด้วยสี่ลงตัวแสดงว่าเหลือเศษศูนย์แน่นอนเหลือเศษศูนย์ได้อะไรครับตอบดังๆหนึ่ง จริงปะถ้ายังไม่คล่องพี่อนุญาตให้ไปดูต่อเห็นไหม เออเห็นปะพวกนี้นะครับ ดูแค่นั้นเองไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวแรกๆมันยังไม่คุ้นหรอกเดี๋ยวทำโจทย์ไปเรื่อยๆบ่อยๆเดี๋ยวน้องจำได้เดี๋ยวน้องคุ้นเองครับอะไรที่มันทำซ้ำๆทำบ่อยๆอ่ะเออเดี๋ยวมันกลับมาจำได้นะครับ อ่ะข้อที่เจ็ดครับข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเขาบอกว่า i นะครับบวก i กำลังสองบวก i กำลังสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง i กำลังสองห้าห้าสามทุกคนสองห้าสาม อ่ะทีนี้ข้อนี้ทำยังไงดีทุกคนทิก สังเกตไหมพี่ขอเขียน i ตัวเดียวก่อนเนาะ บวก i กำลังสองเนาะบวก i กำลังสามบวก i กำลังสี่เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะพี่ย้ำว่าเอาแค่นี้สี่ตัวก่อนนะ อีนี่เหลือเศษหารด้วยสี่เหลือเศษหนึ่งเหลือเศษสองเหลือเศษสามและหารลงตัวทั้งหมดเนี่ยจะยุบกลายเป็นศูนย์จริงไหม จริงปะ นี่ไง นะหารเศษหนึ่งหารเศษสองหารเศษสามและหารลงตัวจะรวมกันเป็นศูนย์จริงปะทีละสี่ชุดโอเคปะเลขที่เรียงกันสี่ชุดเนี่ยที่เอาที่เอาสี่ไปหารแล้วเหลือเศษหนึ่งเศษสองเศษสามแล้วก็เศษหารลงตัวเนี่ยนะครับเศษศูนย์นั่นเอง จะทีละสี่ตัวจะยุบกันได้ศูนย์เพราะเพราะมันคืออะไรครับเดี๋ยวมันได้ i ลบหนึ่งลบ i แล้วก็หนึ่งจริงไหมเดี๋ยวรวมเดี๋ยวบวกกันได้ศูนย์ฉะนั้นพี่ก็จับคู่ทีละสี่พี่รู้ว่าอ๋ออีติ่งนี้ทั้งติ่งเนี่ย นะครับมึงเป็นศูนย์แน่นอนละจริงไหมพี่ก็จับไปอีกสี่มึงก็ต้องเป็นศูนย์อีกสี่ต้องเป็นศูนย์ไปเรื่อยๆจริงปะเออไปเรื่อยๆครับน้องไม่จับคู่นะเดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยครับ แต่มันจะตันที่ตรงที่สี่หารลงตัวพอดีเป๊ะจริงไหมครับก็คือตรงที่สองห้าห้าสอง อีเนี้ย หารด้วยสี่ ลงตัวเป๊ะทุกคน พี่ขอเขียนยาวเลยนะ เขียนยาวจนถึงอีนี่เลยทุกคน รวมกันได้ศูนย์ จริงปะ เพราะมันทีละคู่สี่อ่ะใช่ไหมทีละกลุ่มอ่ะกลุ่มละสี่คนสี่คนสี่คนงั้นไปเรื่อยๆถึงสองห้าห้าสองจริงไหม ก็ยังเป็นเป็นสี่ชุดละสี่อยู่ก็ศูนย์หมดเลย งั้นตัวเราคิดจริงๆมันจะเหลือแค่อะไรครับเหลือแค่ i กำลังสองห้าห้าสามแล้วน้องตอบดังๆสิ สองห้าสามหารด้วยสี่เหลือเศษหนึ่งเหลือเศษหนึ่งย่อมได้ i จบครับ จริงปะเหลือเศษหนึ่งย่อมได้ i โอเคปะเพราะสองห้าสองหารด้วยสี่ลงตัวไง สองห้าสามมันก็ต้องเหลือเศษหนึ่งดิโอเคปะนะครับแบบนี้เนาะอ่ะก่อนจะจากการอีกสักหนึ่งข้อทุกคนนะครับวันนี้ให้มันรู้จักจำนวนจินตภาพเฉยๆให้ให้มันรู้จัก i การยกกำลังของ i เฉยๆนะครับอันนี้เป็นข้อสอบเก้าวิชาสามัญนะครับนานๆทีจะออกเรื่องเกี่ยวกับ i เฉพาะอันเนี้ยนะอันนี้ปีหกหนึ่งออกเลยนะวิชาสามัญปีหกหนึ่ง เขาถามง่ายๆเลยเขาบอกค่าของ i กำลังหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยบวกกับ i กำลังหนึ่งร้อยหนึ่ง factorial เท่ากับเท่าไหร่ทุกคนบางคนไม่รู้ factorial ทุกคน factorial หมายความว่าไง factorial นะครับ factorial สมมติพี่ใส่สาม fac คืออะไรครับก็คือสามคูณสองคูณหนึ่งจริงไหม สอง fac คืออะไรครับสอง fac คือสองคูณหนึ่งจริงไหมหนึ่ง fac ได้อะไรนะหนึ่ง fac ได้หนึ่งจริงไหมแล้วก็ศูนย์ fac ได้หนึ่งเนาะเออเผื่อใครไม่รู้ การที่เอาเลขไปใส่ factorial หมายความว่าเลขนั้นเนี่ยต้องคูณด้วยจำนวนที่น้อยกว่ามันอยู่หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งโอเคปะอันนี้คือความหมายของ factorial อันนี้พี่ทวนให้เนาะเผื่อน้องบางคนมาดูแล้วพี่ factorial มันคืออะไรวะโอเคปะอย่างร้อยหนึ่ง fac มันก็คือร้อยหนึ่งคูณร้อยคูณเก้าเก้าคูณไปเรื่อยจนถึงหนึ่งนั่นเองโอเคปะฉะนั้นอันดับแรกเราจะไม่อุตริเอาไปยกกำลัง fac พวกนี้หรอกเราก็ไปอาศัยดูว่าอีเลขชี้กำลังเนี่ยมันหารด้วยสี่ลงตัวหรือเปล่าจริงปะ ใช่ไหมครับ เออดูเลขชี้กำลังที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองหารด้วยสี่ลงตัวหรือเปล่าอ่ะดูร้อยหนึ่งก่อนทุกคนนะเนื่องจากร้อยหนึ่งเนี่ยทุกคนร้อยหนึ่งหารด้วยสี่ เหลือเศษอะไรครับ แน่นอนร้อยไม่หารสี่ลงตัวงั้นร้อยหนึ่งหารด้วยสี่ก็เหลือเศษหนึ่งจริงปะพอเหลือเศษหนึ่งทุกคน งั้นงั้นเหลือเศษหนึ่ง i ยกกำลังหนึ่งศูนย์หนึ่งก็เลยได้อะไรครับได้ i โอเคปะจบแล้วหนึ่งตัวต่อไปไปดูหนึ่งร้อยหนึ่ง fac มั่งอีนี่แหละหลายคนบอก ผมไม่รู้จริงๆพี่เลขมันเยอะเลขมันเยอะจังเลยพี่ผมไม่รู้อะทุกคนครับ อ่ะมาดูนะร้อยหนึ่ง fac พี่ยังไม่หารสี่พี่ยังไม่คิดหารสี่ร้อยหนึ่ง fac ความหมายมันคืออะไรนะทุกคนความความหมายมันคือร้อยหนึ่งคูณหนึ่งร้อยคูณเก้าเก้าคูณไปเรื่อยๆนะครับพี่ถึงขอเขียนคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งไปเรื่อยๆเลยบางคนถามพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันหารด้วยสี่หรือเศษอะไรอะเลขมันเยอะมากเลยผมต้องคูณหมดใช่ไหมกดเครื่องคิดเลข error แน่นอนทุกคนนะครับ error แน่นอน ทุกคนครับสังเกตให้ดีร้อยหนึ่งคูณร้อยคูณไปเรื่อยจนถึงไอ้สี่คูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเนี่ยมันมี อี สี่อยู่จริงไหม เอาง่ายๆเลย หารด้วยสี่เหลือเศษอะไรครับ ถ้ามีสี่อยู่หารด้วยสี่เดี๋ยวแม่งตัดสี่ทิ้งนะมันหารลงตัวแน่นอนถูกไหมมีสี่งั้นหารด้วยสี่ลงตัว จริงป่ะไม่มีสี่อยู่อ่ะจริงไหมหารด้วยสี่ลงตัวมีสี่เป็นตัวประกอบเห็นชัดเลยงั้นหารด้วยสี่ลงตัวแน่ๆแสดงว่าทุกคนแสดงว่าอ่ะเขียนตรงนี้ต่อแล้วกันแสดงว่า อ่ะแสดงอ่ะเขียนตรงนี้นะครับผัวพี่บังใช่ไหม <laughs> แสดงว่านะครับร้อยหนึ่ง fac เนี่ยหารด้วยสี่ลงตัวนะครับเนาะ นะครับหารลงตัวนะอ่าลงหารลงตัวหารลงตัว ลงตัวเขียนอีกรอบหนึ่ง นั่นหมายความว่า i กำลังหนึ่งศูนย์หนึ่ง fac เท่ากับเท่าไหร่ครับหารลงตัว หารลงตัวคือเศษศูนย์เศษศูนย์ก็ได้หนึ่งนั่นเอง จบยังจบแล้วทุกคนดังนั้นค่าของ i กำลังหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะบวกกับ i กำลังหนึ่งศูนย์หนึ่ง fac ครับก็เท่ากับ i บวกหนึ่งจบทุกคน อันนี้เก้าวิชาสามัญโอเคปะเออแบบนี้เนาะโอเคนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนนะพี่อธิบายไม่เคลียร์ก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยครับทั้งใน YouTube และใน Facebook เนาะพี่ก็จะมาตอบให้อย่างละเอียดเลยนะครับถ้า ในคอมเมนต์มันยังไม่เพียงพอน้องก็ทัก inbox ก็ได้ ถ้าใครอยากได้แบบส่วนตัวเนาะ private ก็ inbox มาถามส่วนตัวถามจนกว่าน้องจะพอใจเลยครับ และถ้าชอบคลิปดีๆของพี่แบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยเนาะความรู้ครับทุกคนยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มเนาะติดตามพี่ครับได้จากเพจนี่เลยว่าคณิตมันโคตรง่ายนะทั้งใน YouTube ใน Facebook ชื่อเดียวกันเลยครับ ใน YouTube กด Subscribe ครับ แล้วกดสั่นกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มติวฟรีก็พี่ทิ้งแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเข้ามาติวด้วยกันนะเข้ามาดูไลฟ์ได้เลยติวทุกวันอังคารกับพฤหัสทุ่มครึ่งเนาะโอเคเนาะโอเค วันนี้เอาประมาณนี้เราพรุ่งนี้จะมาลุยจำนวนเชิงซ้อนกันต่อนะครับ วันนี้ bye bye ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ love ทุกคนครับ bye bye ครับ bye bye ครับ